แค่ว่า อยากให้คนอ่ะมี feedback มาว่าดีไหมพอเราจะผลิตมาเยอะๆมาไว้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนสิ่งที่มันน่าเหลือเชื่อมากๆก็คือน้ำหนักของคนน่ะลดลง เพื่อนของบอสพี่อูอ่ะน้ำหนักร้อยกว่าลดลงเหลือแปดสิบกว่าแล้วพี่ข้างบ้านจากเดินไม่ได้ทุกคนจากแฟนเขาอ่ะเป็นฝรั่งเดินไม่ได้แบบแบบเขามีอาการเป็นข้อเข่าเข่าเสื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินไม่ได้แล้วเจ็บสะโพก คือมาประเทศไทยเนี่ยคือไม่เดินเลยนะคะทุกคนแบบว่าอ่าต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้นะคะขอโทษอีฉันกำลังจะบินไปอังกฤษแล้วก็จะแบบว่าคุยกับเขาไปไปแบบอะไรอย่างเงี้ยพึ่งพาอาศัยเขาได้ทุกคนเพราะเขาได้กินตัวเทสของครูแล้วสุขภาพเขาอ่ะแข็งแรงอย่างน่าเหลือเชื่อมากนะคะก็เป็นฝรั่งตัวโตมากอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วพี่เขาก็ออกมาบอกบอกว่าเฮ้ย ต่างคนต่างเรียกกันพี่อะนะว่าอุ้ยพี่พรมันดีมากๆเลยแฟนหนูเดินได้อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เล่าย่อๆนั่นแหละทุกคนปรากฏว่าคนที่ได้กินนะคะ feedback กลับมาเลยค่ะ feedback กลับมางงหนักมากเออแบบว่าเออเขามีขายที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเราแจกอะเราไม่ได้บอกไงทุกคนว่าเราทำเรากลัวเขาไม่กล้ากิน <laughs> เรากลัวเขาไม่กล้ากินไม่มีอย.เราใส่ถุงถุงที่เป็นกาวอะค่ะทุกคนตอนนั้นไม่มีเครื่องซีลนะจ๊ะเป็นเป็นถุงที่พับแล้วเป็นกาวอะค่ะ เอาไปแจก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 เราก็ไม่กล้าบอกเขาเราก็แจกแจกแจกทุกคนปรากฏว่า เฮ้ยคนโทรมาว่าซื้อที่ไหนซื้อร้านไหนจะไปซื้อให้แม่กินแม่บอกว่ากินแล้วมีแรงกินแล้วนอนหลับกินแล้วขับถ่ายดีแล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยประจำเดือนนะแบบ เวลาเป็นปวดท้องหนักมากแล้วมากระปิดกระปอยปวดท้องสุดๆกินไปตอนแรกเลือดพุ่งออกมาเลยแบบว่าเหมือนตอนเป็นประจำเดือนอะออกมาเป็นก้อนๆแล้วไม่ปวดท้องเลยเลยนู่นนี่อีฉันก็ฟังแบบอีฉันงงมากตอนนั้น แบบตื่นเต้นงงงด้วยตื่นเต้นด้วยมันเกิดอะไรขึ้นมันดีมากก็อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนพอเสร็จแล้วเฮ้ยเรารู้สึกว่าทำไมเรามีความสุขจังเลยวะ เรากินเองเราก็อร่อยตอนที่กินตอนแรกเนาะพี่อูมันจะต้องดังมากแน่เลยมันจะต้องแบบว่าเฮ้ยมันจะต้องดังนี่คือหมายถึงว่าไม่ได้คิดขายนะตอนนั้นอะมันจะต้องดังมากคือมันมีความรู้สึกแบบว่าอยากเป็นหมอช่วยคนอะไรแบบนี้ทุกคนแบบคิดไป แบบมันก็ห่างไกลกับโลกออนไลน์เนาะหมายถึงว่าเป็นตัวที่แบบ ไม่ชอบโลกออนไลน์อะพูดตรงๆนะคะทีนี้ อุ้ยพี่อูมันต้องดีแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบเจ๋งอะทีนี้ก็เลยสั่งน้องเลยบอกว่าน้องผลิตรถผลิตออกมาเลยค่ะ เอาเอารสนี้ละค่ะเอาแบบนี้เลยนะคะห้ามเพี้ยนนะคะเอาแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าทุกคนอีฉันเพิ่งรู้ว่ามันมาเป็นลัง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 ใหญ่เบิ่มเทิมเลยทุกคนมันเยอะมากมันเยอะจนฉันตกใจ ตายแล้วแม่เจ้า ชาตินี้กูก็ไม่น่ากินหมด นะคะ ชาตินี้ก็คงกินไม่หมดมาเป็นลัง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 ใหญ่เลยทุกคนเอารถสี่ประตูไปใส่มาเป็นลัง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  แน่นมาเลยนะคะ โอ้โห ทุกคนมันก็มึนตึ๊บเหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะมากินเองแล้วเราก็ไม่ได้มีคนรู้จักเยอะเราจะไปแจกใครวะแจกก็แจกหมดแล้วโอไปให้ก็โอ้โหเงินก็ไม่มีทุกคนนั่นแหละ